เฮ้ยเขาไปไหนกันก็ไม่รู้อ่ะ ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่กันที่นี่แล้วนะคะ สวนภูทิพย์ธารา คือวันนี้ตั้งใจจะมาเดินเที่ยวสวนนะคะ แล้วก็มากินด้วย ที่นี่เขาก็จะมีผลไม้หลายอย่างนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีสละ มีเงาะ มีมังคุดนะคะ แล้วก็ถ้าก่อนหน้านี้นะ ช่วงประมาณเดือนพฤษภาก็จะมีทุเรียนด้วย คือแบบฟินนะ
ส่วนนี้เขาได้รางวัลนะคะ
ได้รางวัลสองปีซ้อน รางวัลที่หนึ่งสองปีซ้อน
นี่
และ
แล้วก็นี่ เดินก็เป็นอย่างนี้ คือแบบเดินไปกินไปสดๆนี่เราโคตรฟินแล้วมันอร่อยมาก
บาทนะของเราจะแพงกว่าคนอื่น แต่เราให้กินจนอิ่ม แล้วก็ใส่ตะกร้าที่เราใส่ให้ก็เอากลับบ้านไปได้เลย
ใหญ่มากใหญ่กว่าหน้าอีกอะ
ใหญ่กว่าหน้าหนู
สองอันนี้มันคือมังคุดที่ดีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้มันจะออกเป็นแก้วหน่อย มันจะกรอบๆอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นดอกมังคุดนะคะ
เรามาขายได้
แต่ว่าเขาบอกว่ามันจะอร่อยกว่าที่เราซื้อกินกันนะที่ลูกใหญ่ๆ
สวนภูทิพย์ธาราค่ะ
อ่า
อยู่ตำบลบ้านบ่อเวนอำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรีค่ะ
แวะมาดูโฮมสเตย์นะคะ ที่นี่มณีแดงค่ะ
เอ้ยเขามีฐานกิจกรรมให้เล่นด้วยค่ะ เห็นไหมว่าตรงนั้นเป็นสไลเดอร์ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับที่ให้วิ่งไปเรื่อยๆขี่จักรยานปั่นจักรยานด้านนี้ก็มีเหมือนกันนะคะพายเรือด้วย
สาวน้อยตกน้ำค่ะ มีที่นั่งแล้วก็ลูกบอลเตรียมให้พร้อมเลย
อันนี้บอลสนามค่ะ นี่เราพามาเดินเที่ยวห้องประชุมนะคะ ตรงนี้คือจะไม่มีคานไม่มีเสาตรงกลางเนี่ยจะว่างๆกว้างๆครัวมณีแดงนะคะ
ลูกค้าที่มาพักที่นี่นะคะ เขาก็จะมีบุฟเฟ่อาหารทะเลให้กินฟรีด้วยค่ะ
สบายคอฟฟี่นะคะ ได้แล้วสมูทตี้แอปเปิลนะคะอันนี้เขาก็จะเป็นสูตรเฉพาะของที่นี่คือสำหรับสุขภาพโดยเฉพาะเลยรสชาติก็แบบดีอะเปรี้ยวๆกลมกล่อมดีค่ะรู้สึกดีค่ะกำลังจะได้กินข้าวแล้ว เมื่อกี้ก็ตอนแรกยังงงๆอยู่อะตอนแรกพี่เล็กบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยววันนี้จะไปนอนบ้านหลวงราชไมตรีใช่ไหมเราก็นึกว่าแบบเป็นประมาณว่าเออดูเป็นนึกนึกโรงแรมออกปะจะเป็นแบบสไตล์ feel โรงแรมอะไรเงี้ยปรากฏว่ามานั่งกินข้าวร้านนี้ค่ะวูบหันไปอ่าวฝั่งตรงข้ามนี่เองแล้วจะเป็นแบบประมาณว่าบ้านดูย้อนยุคมากๆ
ท่านท่านหลวงราชมัยตรีคือเป็นบิดาแห่งการ
ยางพาราว่าจะบอกว่าน่ารักมากเลยตรงที่ว่าห้องแต่ละห้องเนี่ยเขามีชื่อเขามีชื่อด้วยแล้วก็การตกแต่งข้างในเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยสักห้อง
ยางพาราทุกอย่างยังอยู่หมด ชื่อถูกครับ
เพราะฉะนั้นใครที่แบบพาพ่อแม่มาเนี่ยคิดว่าเนาะพ่อแม่น่าจะชอบเนาะสารภาพตามตรงจันทบุรีมาหลายครั้งมากมาทำอะไรมาหาญาติมากินข้าวแล้วก็กลับ
feel มากเขาจะมี
ไม่เคยรู้เลยว่ามีที่ท่องเที่ยวจนมาครั้งนี้คือแบบพี่เล็กชวนมาเฮ้ยเออมามามาอยากรู้ว่าเป็นยังไงบ้างปรากฏมาคือมันมีเยอะกว่าที่คิดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันเปลี่ยนไปแบบเยอะๆมากเลยก็คือตอนนี้เขาสนับสนุนการท่องเที่ยวที่แบบดีมากๆคือแบบเฮ้ยเมืองไทยเราก็มีอะไรที่ที่ดีที่น่าสนใจนะแล้วก็นี่นี่นี่จะบอกว่าเอ่อพวกโฮมสเตย์แต่ละที่เนี่ยเด็ดมาก
ไม่เคยเดินถูก คุณมาแล้วครบอ่ะคือเหมือนกันมีทะเลนะฮะแล้วก็มีน้ำตก
ใช่ ของกิน
แล้วก็มีภูเขาและของกินนี่เยอะมาก
ของกินอันนี้อันนี้คือแบบว่าเน้นมากของกิน
ค่ะนี่มาบ้านคุณยายนะที่เป็น ผัดไทยโบราณโบราณ
ก็จะลุ้นกันนะว่าจะได้กินเมนูอะไรบ้าง เพราะเมื่อกี้พี่เขาสั่งให้เรียบร้อยแล้ว <laughs> พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้อะไร แต่ว่ามั่นใจมากว่าอร่อยแน่นอน
กุ้งนี่ก็ใช้กุ้งธรรมชาติด้วยนะ
อืม อืมอืม
กุ้งธรรมชาติ
เฮ้ยเหนียวเหนียวอยู่
กุ้งธรรมชาติยอดอร่อย
อืมอืมอืม อร่อยอร่อย
อร่อยปะ เราไม่มีมื้อหนักนะเราจะรองท้องไปทั้งวัน
อันนี้คือกระวานนะ เราต้องชิมชิมก่อน
ไก่บ้านต้มกระวานก็อร่อยมากนะเป็นเมนูที่
มันพูดไม่ถูกนะแต่มันหอมดี
เมนูสุดฮิตของที่นี่
มาไอติมตราจรวด อันนี้เป็นอ่าโรงไอติมแห่งแรกของจันทบุรีนะคะ แต่เขาบอกว่าไอติมกระเบื้องอร่อยมาก เราก็ต้องเข้าไปลอง ไอติมนมเคลือบกระเบื้อง ต้องอย่างนี้เหรอ เราต้องสั่งสั่นกระดิ่งด้วยไอติมกระเบื้องนะทุกคน คือมันจะเคลือบข้างนอกแล้วก็ข้างในเป็นนม
กระเบื้องคือมัน มันเป็นอะไรอ่ะ
มันจะตกกรอบ
อ๋อ อร่อยอร่อยนม
รสแบบ รสนมแต่ของมิกกี้เป็นกาแฟ
ครับ
เฮ้ยกาแฟเข้มข้นมากเลย จะมีนมกระเบื้อง มีถั่วดำกาแฟ ส้มละกำชาเย็นโคลามะนาวข้าวโพดลอดช่องโรมิตบลูเบอร์รี่ข้าวเหนียวดำสับปะรดทุเรียนโบราณ แต่ว่าอันที่เป็นกระเบื้องนี่คือนมไว้ แต่ว่าเราสั่งกาแฟมาไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้รอ ขากลับแล้วกัน
ระหว่างทางเขาก็จะมีขนมโบราณขายอยู่เรื่อยๆด้วยค่ะ
น้ำยาเยอะๆอร่อยเนาะ
นี่น้ำยาปูนะทุกคน ว้าดูสีนี่สิ
เนื้อปูทั้งนั้นเลยเห็นไหม
ผักก็หยิบ
ไอ้นี่ก็อร่อยเนี่ย
หยิบแล้วแต่เลยนะคะ มีความเป็นปูมากขอบอก ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ตรง ริมน้ำแล้วเนาะ เออ ตรงนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปนะคะ เขาบอกว่าไปถ่ายรูปที่กลางสะพานแล้วมันสวยมากค่ะ นี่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 เห็นข้างหลังไหม วันนี้แดดร้อนมาก จริงๆ แต่ว่าโอเคอะคือแบบว่าคุ้มที่ได้มาเที่ยวแบบนี้นะคะ ข้างหลังก็เป็นโบสถ์คาทอลิก เส้นนี้เนี่ยถ้าใครชอบถ่ายรูปหรือว่าแบบสไตล์ชิคๆชิลๆอะไรอย่างเงี้ยก็ที่นี่มีร้านน่ารักๆเยอะมาก แล้วก็มีพวกอะไรที่ดูเป็นโบราณนะคะ ให้มาถ่ายเยอะแยะมากมาย ตรงนี้นะคะก็เวลาช่วงเดือนตุลาเนี่ยเขาก็จะจัดเป็นพิธีนะคะ เป็นค่อนข้างที่จะแบบยิ่งใหญ่เลย แล้วก็เขาบอกว่าถ้าใครมาตรงนี้เนี่ยแล้วก็ขอนะคะ ขออะไรก็ได้ส่วนมากเนี่ยจะสมหวัง แต่ว่าขอได้แค่อย่างเดียวเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้เดี๋ยวเรามาขอพร้อมกันเลยดีกว่าเนาะ เฮ้ย จะบอกว่าโชคดีมากเลยค่ะ วันนี้เจอพระอาทิตย์ทรงกลด อ่าให้ดูเลยสวยมาก
จริงเราค่อนข้างที่จะมีความเชื่อกันมาตั้งแต่โบราณในเรื่องของพระจันทร์เอ่อพระอาทิตย์ทรงกลดหรือว่าจะเป็นพระจันทร์ทรงกลดอะไรพวกเนี้ยค่ะการอธิษฐานอะไรเนี่ยจะบำจะ บรรลุผลสำเร็จได้เร็วแล้วก็ค่อนข้างที่จะค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นโดยเฉพาะการขอต่อหน้าพระแม่มารียาเพราะฉะ
ตรงด้านหน้าเขาก็จะมีบอกระเบียบทางเข้าเรียบร้อยนะคะ ว่าห้ามอะไรยังไงบ้าง แล้วก็ที่นี่นะคะเปิดเวลา แปดโมงครึ่งถึงเที่ยง อีกทีนึงก็บ่ายโมงนะถึงสี่โมงครึ่งนะคะ จันทร์ถึงเสาร์ วันอาทิตย์ก็ตามนี้เลยอย่างที่เห็นนะ มาสู่มุมคลาสสิกนะคะ ที่ใครๆมาก็ต้องถ่ายรูปตรงนี้
นี่ดูในกล้อง
ให้ดูในกล้อง
ว้าว
แวบแวบมาสแนปไปเรื่อยๆนะคะ อ่า มุมนี้นะคะ ถ่ายรูปออกมาสวยมากเลย อ่ะ ร้านคนละยำนะคะ ชื่อแถวนี้ร้านแบบเกรียนมากเลยอะ มา เรามาที่ร้านพิซซ่าต่อกันเลยนะคะ ดูหน้าร้านแบบขาวๆ น่ารักน่านั่งมาก แวบเข้ามาเลยทันที อ่า เรากินหน้าร้านได้แล้วนะคะ ยังมาหลังร้านได้ด้วยอ่ะ เฮ้ย ตรงนี้เป็นมุมแบบน่ารักดีอ่ะ เหมือนป่าเล็กๆแบบปาร์ตี้วันเกิดน่ารักน่ารักนะคะ
นี่ร้านก็ทำเองนะคะ
อ่า มากระลองร้านทำเองใช่ไหม เรามาต่อกันที่น้ำตกพลิ้วนะคะ
ก็อุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วก็เป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาสะบากอะนะคะ
ดังๆค่ะ
มันก็เกิดมาหลายนานแล้ว
ค่ะ
แต่ถามว่าต้นของน้ำตกเนี่ย เราเดินขึ้นไปเหนือแอ่งน้ำขึ้นไปเนี่ย มีนักท่องเที่ยวหลายท่านพยายามจะเดินขึ้นไปให้เห็นว่าต้นน้ำอยู่ตรงไหน
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าจริงๆแล้วต้นน้ำของน้ำตกพลิ้วเนี่ยมันมาจากใต้เขา
อ๋อ
มันมันจะไม่เห็นนะคะ น้ำมันจะมา เพราะฉะนั้นน้ำเนี่ยเป็นทั้งน่าจะเป็นทั้งน้ำแร่น้ำหินน่าจะดีสะอาด และในบริเวณน้ำตกนะคะ จะมีปลาพวงหินเยอะมาก
นี่ปลาปลาพวงหินนะคะ
ปลาพวงหินค่ะเยอะข้างล่างใช่
ปลาเยอะเมื่อกี้แอบเห็นแล้วแบบมาน้ำใส
ใช่ปลาเยอะมาก อย่างนี้นะคะ มันจะเป็นที่อยู่ของเขาเรียกว่าตัวลังหรือกิ้งก่ายักษ์ มันเป็นถิ่นที่อยู่ของเขาเลยนะบัดนี้จะมีค่ะ
ๆยิงไก่ยักษ์ด้วยแหละ
ตัวยาวประมาณเมตรหนึ่ง
แต่ว่า ค่ะเขาคงไม่ได้มาเดินเพ่นพ่านให้เห็นแล้วแหละเพราะนักท่องเที่ยวเยอะมาก
มีข้อห้ามอะไรไหมคะ
ข้อห้ามก็เรื่องแค่ว่าถ้าอาบน้ำตกอยู่ต้องไม่ใช้แชมพูไม่ใช้สบู่ในน้ำแล้วก็เลยจากจุดที่เขานั่นขึ้นไปห้ามเอาเครื่องดื่มอาหารเข้าไปทานเท่านั้นเอง
อ่า โห ดูดิ มาเที่ยวที่นี่เนี่ยสนุกมากเลยค่ะ ระหว่างที่เรายืนอยู่ตรงนี้เราก็จะมีปลาตัวเล็กๆมาต่อตลอดเวลานะคะ คือแบบจั๊กจี้เนี่ย เนี่ยดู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 แต่ว่ารอบๆก็จะมีปลาแบบตัวใหญ่ๆอยู่รอบๆเลย น้ำเย็นมาก
อ๋อ เป็นสะพานข้ามใช้ต้องใช้คำว่าเป็นสะพานข้ามทะเลที่ยาวที่สุดในภาคตะวันออกนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เป็นสะพาน
ที่เขาบอกว่าไม่ต้องกั้นหายใจค่ะ พอดีกว่าจะถึงก็หมดลม
สะพานข้ามปากแม่น้ำแหลมสิงห์ค่ะ
มาแล้วหมึกแดดเดียวนะคะทุกคนจะบอกว่า
ร้านปลาหมึกเนี่ยนะ
ตอนนี้เราก็ปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว
จ้า ปลาหมึกแดดเดียวอ่ะ
อืม
ปลาหมึกเขาสดมากอ่ะ
อืม
หอมด้วย
ลุงเขาให้นะทุเรียนทอดมาด้วยหนึ่งซองแบบขอบคุณค่ะ
จ้า ขอบคุณมากครับ
ก็จะอยู่ร้านนี้เลยนะคะ
ครับ
เป็นทุเรียนทอดแล้วก็มีสลัดสุมาลีหวานเอ้ยสลัดสุมาลีหวานมากจริงอร่อย
อ่า ใช่ใช่ใช่หวาน
ใช่
ต้องลองชิมลูกถ้าการที่ว่าทาทาหนูท่านถ้าหนูถามแม่ค้าอย่างเดียวไม่ได้อะค่ะ
มากมากเลยอันนี้ อันอันนี้อันนี้
อ่าต้องลองชิม
ต้องคิดด้วยต้องคิดด้วย
เมื่อวานเราไปสวนมา
เอง
เออเดี๋ยวมาแล้ว
แล้ว
แต่จะบอกว่าอันนี้คือแบบมั่นใจได้มากเลยเพราะว่าเมื่อวานก็
คือคืออันนี้คุณคุณจะได้มั่นใจได้ว่าอร่อยจริงไหมดีจริงไหมถ้าจริงก็ให้พูดความจริงถ้าไม่จริงก็บอกได้เลยค่ะ
ของของจากสวน
แม่ค้ายินดีรับฟังค่ะ
นี่ได้มาแล้วนะคะ ก็ชิมเลยละกัน
ห้าสิบบาทจะคุ้มค่าเลยอันนี้จ่ายตังค่าครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อืมหวานมากหวาน
หวานมากหวานมาก
สมกับป้ายไหมหนูสมกับป้ายที่เราติดไหม
หวานค่ะ มันไม่เปรี้ยวเลยนะทุกคนอร่อยมาก
อืมอันอันนี้ประมาณ
นางพญา
เนินนางพญาค่ะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ยอดฮิตที่สุดในจันทบุรีตอนนี้
ค่ะ เป็นยังไงอะคะ
ยอดฮิต ก็มันสวยงามมาก แล้วก็มีถนนเฉลิมบูรพาชลทิศเนี่ยเรียบ
อ๋อค่ะ
เอ่อลัดเลาะไปตามแนวเขา นะคะ เป็นมุมที่เขาถ่ายโฆษณาถ่ายลงใน magazine อะไรเยอะแยะมากมาย ส่วนในเรื่องที่มาของชื่อนะคะเอ่อหลายคนอาจจะยังไม่ทราบชื่อที่มา จริงๆเป็นเรื่องของอาจารย์ท่านหนึ่งเนี่ยท่านมาบุกเบิก
ค่ะ
ที่นี่กับ พี่สาวท่านมาเอ่อในเรื่องของของการที่จะทำให้เราดูมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็เดิมมันมีต้นพญาเสือโคร่งที่เขาเรียกว่าต้นดอกซากุระเมืองไทยอะนะคะ
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
อยู่ที่เนี่ยสี่ห้าต้นมากแล้วมันสวยมากตอนช่วงนั้น พี่สาวอาจารย์คนเนี้ยคือท่านอาจารย์ชัยมนูเนี่ยก็ได้เป็นคนตั้งชื่อที่นี่ว่าชื่อเนินนางก็จะมี เอ่อเขานิยมมา ใส่กุญแจ
อา <laughs> ตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหม
ในความรักนะคะนี่เขาจะเขียนว่าเนินนางพญาแห่งนี้ที่รวมใจ
อา
ผู้รักใดปรารถนารักคงมั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คุ้มครองแต่
ตอนกลางคืนก็จะมีร้านนั่งนะคะหลายร้านอยู่เหมือนกัน เป็นจุดๆกันไป มา มะ ร้านที่เราจะมาคืนนี้มีอยู่สองฝั่งนะคะคือท่ามาจันฝั่งนู้นจะเป็นแบบบูติกหน่อยนะแต่ว่าเราจะมาฝั่งนี้กันนะคะ นี่นะท่ามาจัน เมนูนี้ก็ละลานตาดีมากเลยค่ะมีของที่น่าสนใจเยอะมาก
แมวจิตตกจากอุบัติเหตุ
อ่า
ไม่มีหู
ให้ดูกันเลย ขออีกจาน แล้วเขาจะเสิร์ฟมาเป็นแบบปิ่นโตอะน่ารักดีเนาะ
แล้วไก่บ้านต้มกระวานนะกลิ่นก็จะหอมๆนะแต่ว่ารสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอตัวก่อน อันนี้คอหมูชีสบอลนะคะคอหมูย่างชีสบอลมาเป็นแบบเฮ้ยน่ากินมากอะคอชีสนี่ไม่ควรพลาดส่วนอันนี้
นั่นอะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรอะคะ
ก็น้ำตกไงคะ
อ๋อน้ำตกกับชีสทอดใช่ไหมคะ
ตกหมูชีสค่ะ
น้ำตกหมูชีส อ๋อแต่อันนี้จะเป็นชีสทอดกินด้วยกัน
แล้วอันนี้อะไรเอ่ย
อ่ะเขากินด้วยกันอันนี้ให้ทายว่าคืออะไร
อันนี้อะไรเอ่ย ทายถูกมีรางวัล
เดากัน อ่ะตึงตึงตึงมารับได้ที่พี่เล็กนะรางวัลถ้าใครทายถูกอ่ะเปิดเลยค่ะชึบข้าวเขาทำแบบน่ารักมาก
ฝั่งนู้นเข้มข้นมาก
นี่ไงชีสบอลนะคะแล้วก็กินกับคอหมูวันนี้ชีสแบบเยิ้มๆทอดๆเยิ้มๆเลยฟินดี อ่ะเพลงตอนนี้นะคะก็จะเป็นแบบยุคประมาณสักแปดสิบตี้อย่างนี้เลยตัดสินใจยากมาก สรุปค่ะเราก็สั่งเป็นเอสเปรสโซ่ coffee นะคือวันนี้อยากกินกาแฟมากเลยตั้งแต่เช้า อันนี้ rainbow นะทุกคน อันนี้คารัวโค้กนะคะ อันนี้จะเป็นโรงแรมท่ามาจันนะคะก็คือฝั่งด้านเนี้ยเป็นโรงแรมแล้วก็น่าจะนั่งกินอาหารเช้าได้ด้วยแหละเนาะ เวลาที่ตื่นขึ้นมานะคะตอนเช้าๆแต่แบบเฮ้ยบรรยากาศเขาดูดีมากเลยนะ พอเสร็จแล้วนะคะตอนกลางคืนเราก็จะมาฝั่งนี้เลย กินข้าวแต่ว่าเขาจะเปิดจนถึง ถึงกี่โมงไม่รู้แหละ น่าจะประมาณสี่ห้าทุ่มนะคะตอนนี้เมื่อกี้ก็นั่งชิลๆอยู่ที่นี่เช้าแล้วนะคะตอนนี้เป็นเวลาตีห้าสี่สิบแปดนาทีอ่าตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาก่อนที่เราจะกินนะคะเป็นกิจกรรมหลักของทุกๆคนนะคือต้องถ่ายรูปกันก่อนนี่เราก็จะเนี่ย พี่เขาก็ถ่ายรูปไป <laughs> แต่ว่าตอนนี้ขอชิมก่อนละกันสิ่งที่ได้มาในวันนี้นะก๋วยจั๊บโบราณ ก็หน้าตาเป็นแบบ
เดี๋ยว
คือที่เห็นชุดแบบนี้นะคะคือแต่ก่อนเนี่ยชุมชนตรงนี้จะเป็นคนยวนอยู่เยอะมากเพราะฉะนั้นก็เลยจะมีวัฒนธรรมที่ มีเกี่ยวกับชาวยวนด้วยนะคะมีให้ถ่ายรูปจุดถ่ายรูปเยอะมากเลยตรงสวนค่ะตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เข้าใจว่าสมัยก่อนนะตรงริมคลองเขาจะใช้แบบนี้หรือเปล่าในการตักน้ำขึ้นมาจากคลอง คือตอนนี้มันเที่ยงพอดีไงมันก็เลยรู้สึกว่าแดดมันลงมาตรงหัวพอดีคือตรงนี้ถ้าเป็นช่วงเช้าๆหรือว่าเย็นๆเนี่ยเมื่อกี้บ้านน่าจะแบบสวยเลยแหละข้างหลังเขาก็จะเป็นจุดถ่ายรูปแบบนี้นะคะ ร้านเจอีทนะคะอยู่ตรงริมน้ำนี่เลย วันนี้เราจะกินกันที่นี่แหละ บะหมี่น้ำรวมมิตรต้มยำนะคะ อ่า กั้งมาแล้ว คน
มันมีปัญหาอะไรกับใจ
แล้วก็มีปู
มีปู มีกุ้ง
มีกุ้ง แล้วก็มีปลาหมึก
อ่ามีหมึกด้วยครบเลย
ทะเล
มาแล้วอันนี้บะหมี่แห้งนะ อ่ามุมนี้นะคะถ่ายรูปออกมาสวยมากเลย อ่าในที่สุดก็ได้กินจนได้นมกระเบื้อง ข้างนอกเขาก็จะเคลือบเป็นกรอบๆเอาไว้นะคะ ข้างในก็จะเป็นไอติมนม ถึงอันนี้รถมาสด้านะคะ จะเป็นแบบนี้คือประมาณรถแท็กซี่ของที่นี่นะ
ทริปจันทบุรี สามวัน สองคืนของมิกินะคะ ผ่านไปเร็วมากๆเลย มีอีกหลายที่ที่อยากไปแล้วก็มีที่อยากไปซ้ำอีกนะคะ เอาเป็นว่าครั้งหน้าละกันเนาะแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ